โรคให้ใครเจ็บนะครับอย่ามาเบียดมาเบียน นะครับเดินทางไปไหนใกล้ๆขอให้เดินทางปลอดภัยโดยทุกทุกเส้นทาง ครับโอ้ยบริวารหลาย อันนี้แหละครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรา นะครับเคารพบูชา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับพี่น้องทั้งใดทั้งใดมาเหตุการณ์เพิ่นก็ว่าเก่งแล้วครับบีบแกให้ ส่งสัญญาณให้นะครับการเดินทาง ปลอดภัยทุกท่านครับ เอาตอนนี้เรากำลังให้คุณ
ค่ะ นี่ก็เป็นการแห่ค่ะ
แล้ว
แห่เจ้าพ่อหมื่นแสน อ้อม อ้อมศาลค่ะ หน่วยงานของเทศบาลลาดใหญ่ร่วมกับชาวบ้านค่ะ
เอาอย่าไปอย่าไป เอาเด็กน้อยก็หาวกันขึ้น ครับบอกกันจะต่อไปเลยครับบุญเดือนหกของเราปีนี้นะครับสามสาม นะครับวันที่ วันที่สองวันที่สามนะครับพฤษภาคม นะครับเจอกันนะครับที่ลานเพื่อนแห่งนี้ ขอขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วนของเรานะครับที่รักษาขนบธรรมเนียม
เสียงแคนกับมวนหลายค่ะ แคนกับมวนเสียงกลองยาวกับมวนค่ะกลองยาวบ้าน
ประเพณีอันดีงามของพวกเราเอาไว้นะครับโดยเฉพาะนี่
ของหมู่บ้าน
เจ้าพ่อเป็นแสนเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อกำนันดำ ของเราเลยครับสามพลังเลยครับร่วมจิตร่วมใจร่วมปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองพี่น้องเทศบาลตำบลลาดใหญ่ของพวกเรา อ่าครับตรงนี้ก็ครบ สามรอบแล้ว กองยาวนะครับกองยาวลูกเจ้าพ่อหมื่นแสนนะครับเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คณะของะ